สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาสร้างเกมนะครับในโปรแกรม Scratch กันนะครับ ซึ่งจะเป็นลักษณะเกมลากและวางหรือว่า Drag and Drop นะครับ โดยลักษณะของเกมนั้นนะครับ เราจะให้มีรูปภาพสัตว์ขึ้นมา 1 ตัว แล้วก็จะให้มีตัวอักษรสลับตำแหน่งอยู่ด้านล่างนะครับ ผู้เล่นจะต้องทำการลากไปเรียงคำศัพท์ให้ถูกต้องนะครับ เกมลักษณะนี้นะครับเราจะทำยังไงนะครับ เราก็จะมาลุยกันในคลิปนี้กันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับให้มาที่ Stage ก่อน แล้วก็เลือกแท็บ Backdrop นะครับ เพื่อจะนำฉากเข้ามานะครับ คลิกไปที่ปุ่ม Choose Backdrop นะครับ จากนั้นทำการเลือกฉากที่เราต้องการนะครับ ในที่นี้จะใช้ Desert นะครับ เป็นภาพทะเลทรายนะครับ ทีนี้สัตว์ที่มาเป็นคำถามนะครับ ก็จะลบแมวนี้ออกนะครับ ไม่ใช้คลิกขวาแล้วก็ delete ไปเลย นำภาพสัตว์ที่เราต้องการเข้ามานะครับ โดยการคลิกที่ปุ่มนี้นะครับ Choose Sprite from Library นะครับ แล้วก็มาเลือกที่ Animal จากนั้นนะครับจะใช้ภาพนี้นะครับ Horse นะครับ ซึ่งเราจะต้องสร้างนะครับกล่องสำหรับลากอยู่ 5 กล่องก็คือ 1 2 3 4 5 นะครับ HORSE จากนั้นกดโอเคนะครับ เมื่อเราได้รูปม้าเข้ามาในฉากแล้วนะครับ ก็ทำการขยายขึ้นนิดนึงนะครับ grow ให้ม้าตัวใหญ่หน่อยนะครับ จะได้เป็นจุดเด่นน่าสนใจในการเล่นนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเราได้ม้าแล้วนะครับ เราก็จะมาสร้างกล่องนะครับ 5 กล่องนะครับ เพื่อจะใช้ในการวางตัวอักษร วิธีการสร้างกล่องทำยังไงนะครับ มาที่ปุ่มนี้นะครับ Paint a new sprite นะครับ คลิกลงไป จากนั้นนะครับมาที่ Convert to Vector จะเห็นเมนูขึ้นมาด้านขวามือ คลิกไปที่การวาดรูปสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็มาเลือกนะครับว่าเราจะใช้สีอะไรในการวาดนะครับ ในที่นี้จะขอใช้สีดำแล้วก็จะเลือกแบบวาดเป็นเส้นขอบก่อน ทีนี้นะครับมาที่ตรงกลางตรงนี้นะครับ กดชิปแช่ไว้นะครับ แล้วก็ลากเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ การกดชิปจะทำให้รูปเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ แล้วก็ปล่อยเมาส์ จากนั้นใช้ถังสีนะครับ ไปเลือกสีที่ต้องการ แล้วก็เทสีลงไป ในที่นี้จะให้เป็นกล่องสีขาวก็แล้วกัน เสร็จแล้วนะครับ เราก็ลากไปไว้ในตำแหน่งที่เราต้องการวางนะครับ ในที่นี้จะขอวางด้านบนนะครับ เมื่อเราได้กล่องแรกขึ้นมา เราก็จะเปลี่ยนชื่อมันตรงนี้นะครับ กดไปที่ตัว i แล้วก็ลบสไปร์1ออกและพิมพ์เลข1ลงไปแทนนะครับ นั่นก็คือกล่องลำดับที่1นะครับ จากนั้นก็ปิดไปเลยนะครับ ทำการ Copy ให้เป็นกล่องที่ 2 โดยการคลิกขวานะครับ แล้วก็ Duplicate นะครับ จากนั้นนำมาไว้ข้างๆกันนะครับให้มีช่องไฟนิดนึงนะครับเราก็จะได้กล่องหมายเลข 2 แบบนี้นะครับ คลิกขวา Duplicate นะครับ ได้กล่องที่ 3 ขึ้นมา คลิกขวา Duplicate ได้กล่องที่ 4 ขึ้นมานะครับ แล้วก็คลิกขวา Duplicate นะครับได้กล่องที่ 5 ขึ้นมานะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเราได้ครบทั้ง 5 กล่องแล้วนะครับ เราก็จะมาสร้างตัวอักษรนะครับสำหรับลากไปใส่กล่องทำยังไงนะครับ ก็ Copy ต่อเลยนะครับ คลิกขวาแล้วก็ Duplicate นะครับ แล้วก็เอากล่องนี้มาไว้ด้านล่าง จากนั้นนะครับเราจะทำการทำตัวอักษรให้กับกล่องนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อด้วย ตอนนี้มันเป็น 6 แล้วนะครับ คลิกมาที่ I นะครับ จากนั้นนะครับจะให้เป็นตัวอักษรตัว O นะครับ ตัว O ขึ้นมาก่อนตัวแรกนะครับ และกล่องนี้เราจะให้มีการลากได้ เพราะฉะนั้นให้ติ๊กถูกขึ้นไปนะครับ ในตรงนี้นะครับ can drag นะครับ หมายความว่ากล่องนี้จะสามารถลากได้นะครับ ให้ติ๊กเครื่องหมายถูกลงไปแบบนี้ จากนั้นค่อยปิดนะครับ โอเค เมื่อเราตั้งชื่อว่า O นะครับ เราก็จะมาใช้ตัว T ทำการนะครับพิมพ์ลงไปตรงนี้นะครับ โดยการเลือกสีตัวอักษรนะครับ แล้วก็คลิกลงไปนะครับ จากนั้นก็พิมพ์ตัว O ขึ้นมา ใช้ลูกศรนะครับ select นะครับ คลิกลงไปที่ตัว O กดชิปแช่ไว้นะครับ ขยายนะครับ ตัวหนังสือให้มันใหญ่ๆนะครับมันจะได้เด่นๆนิดนึง แบบนี้ไว้ตรงกลางนะครับ เมื่อเราได้ตัว O แล้วนะครับ เราก็จะไปทำอักษรอีก 4 ตัวที่เหลือนะครับ โดยการคลิกขวาแล้วก็ Duplicate นะครับ เราก็จะได้เป็น O2 ขึ้นมาแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วให้ทำการเปลี่ยนชื่อนะครับ มาที่ I นะครับ ตัวต่อไปสมมติว่าเราจะเป็นตัว E ก็แล้วกันนะครับ ตัว E เมื่อเราตั้งชื่อว่า E เราก็มาดับเบิลคลิก O นะครับ แล้วพิมพ์ตัว E ลงไปแทนแบบนี้นะครับ จากนั้นตัวอักษรตัวที่ 3 เราก็คลิกขวา Duplicate นะฮะ แล้วก็เอามาเรียงต่อนะครับ จากนั้นเราเปลี่ยนชื่อครับเปลี่ยนชื่อจาก E2 นะครับ เป็นตัว S เป็นตัว S แล้วก็ปิดไปนะครับ ดับเบิลคลิก E ตรงนี้เป็นตัว S จากนั้นนะครับ คลิกขวา Duplicate ตัวถัดไปนะครับ เราก็เปลี่ยนชื่อนะครับ กด I ตรงนี้ก็เป็นตัว H นะครับ ตั้งชื่อว่า H เสร็จแล้วก็ปิดนะฮะ แล้วก็มาดับเบิลคลิกตัวนี้เป็นตัว H นะครับ และตัวสุดท้ายนะครับเราคลิกขวาตรงนี้แล้วก็ Duplicate นะครับ ตั้งชื่อครับมาที่ I นะครับ H O R ขาดตัว R นะครับแล้วก็เปลี่ยนจาก S 2เป็น R นะครับ เสร็จแล้วแล้วก็ดับเบิลคลิกตัวนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นตัว R นะครับโอเค ครบแล้วนะครับ H O R S E นะครับเป็นการสลับตำแหน่งนะครับ เพื่อให้ผู้เล่นนะครับ ต้องเดาเอาว่าที่ถูกต้องนะครับ มีตัวไหนบ้างเรียงให้ถูกนั่นเองนะครับ เมื่อเรานะครับทำตัวอักษรครบแบบนี้ทีนี้เราก็จะมาเริ่มเขียนสคริปต์ให้กับตัวอักษรแต่ละตัวนะครับ มีวิธีการทำอย่างไรนะครับตัวแรกคลิกไปที่ตัว O แล้วก็มาที่สคริปต์นะครับ จากนั้นมาที่ Event นะครับ ลากนะครับบล็อกธงเขียวออกมา จากนั้นนะครับมาที่ Motion นะครับ เมื่อเปิดขึ้นมาครั้งแรกเนี่ยนะครับ เราก็ลาก go to มาเลยนะครับ x y นะครับ เราจะให้มันอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ ตำแหน่งนี้ของตัว O ดูตรงไหนดูตรงนี้ก็ได้นะครับx ลบ148 กับ y ลบ141 นะครับเนี่ยตัวนี้มันจะจำค่าให้เราเรียบร้อยนะครับสำหรับตัวแรกนะครับ เมื่อนะครับค่าถูกต้องแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็มาที่ Control นะครับ ลาก Block Forever ออกมาใส่ตรงนี้นะครับ จากนั้นมาที่ Look แล้วก็นะครับลากบล็อก go to front นะครับ หมายความว่าให้ตัวอักษรที่เราลากนี้อยู่บนกล่องนะครับ อยู่เหนือกล่องพวกนี้นะครับ เวลาเราลาก จากนั้นเราจะมาตรวจสอบนะครับ ในการลากว่าเราลากตัวไหนนะครับ เราก็มาที่ control แล้วก็ลาก if ออกมา ทีนี้นะครับในการตรวจสอบเราจะตรวจสอบอยู่ 2 ค่านะครับ จะต้องเป็นจริงทั้ง 2 ค่า แล้วก็มาที่ operator แล้วก็นำ and นะครับมาใส่ช่องนี้ จากนั้นมาที่ sensing นะครับ ลาก mouse down นะครับ ใส่ไปในค่าแรกนะครับ มีการกดเมาส์ไปหรือเปล่าในขณะนั้นนะครับ จากนั้นลาก touching mouse pointer นะครับ ใส่เข้าไปด้วยนะครับ มีการกดเมาส์แล้วก็ได้สัมผัสกับ mouse pointer หรือเปล่าในขณะนั้นนะครับ ถ้าใช่นะครับ ถ้าใช่เราก็จะมาที่ motion นะครับ แล้วก็ลากบล็อกที่ชื่อว่า go to mouse pointer นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ นี่คือค่าที่มันเป็นจริงนะครับ ตัว O ก็จะตามเมาส์เราไปเรื่อยๆ ในขณะที่เราลากอย่างนี้นะครับ ความหมายของตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่เข้าไปในช่องนี้นะครับ ทีนี้นะครับ เมื่อเราลากแล้วเราก็จะเอาไปวางใส่กล่องนะครับ ว่ามันจะอยู่ช่องไหนตำแหน่งไหนนะครับ เราก็ลากบล็อก control ที่ชื่อว่า if else ออกมานะครับ มาตรวจสอบ จากนั้นมาที่ sensing นะครับ แล้วก็ลาก touching ออกมา ตำแหน่งของ O นะครับ มันจะอยู่ตำแหน่งที่ 2 นะครับ H O R นะครับ O ตำแหน่งที่ 2 เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ เราก็เปลี่ยนจาก mouse pointer เป็นเลข2นะครับ ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ ถ้าวางตรงตำแหน่งที่ 2 เราก็มาที่ motion นะครับ แล้วก็ลาก go to ออกมาครับ go to ตำแหน่งที่ 2 เช่นเดียวกันนะครับ หมายความว่าให้มันอยู่ในตำแหน่งนี้เลยนะครับ go to 2 ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับ จากนั้นถ้าไม่ใช่ล่ะ ถ้าเป็นตำแหน่งอื่นนะครับ 1 3 พวกนี้เราก็จะให้มันเด้งกลับที่เดิมนะครับ เพราะฉะนั้นการเด้งกลับที่เดิมก็ go to ตรงนี้นะครับ อ่ะ เราออกมาก่อนก็ได้ คลิกขวา duplicate นะครับ แล้วก็มาใส่ตรง else ถ้าไม่ใช่ก็เด้งกลับเลยนะครับ จากนั้นก็ต่อบล็อกเข้าไปแบบนี้นะครับ ต่อบล็อกเข้าไปแบบนี้ ทีนี้นะครับในการลากแต่ละครั้งนะครับ เราก็จะนับนะครับว่าถูกแล้วตัวที่ 1 ถูกแล้วตัวที่ 2 ถูกแล้วตัวที่ 3 อย่างนี้นะครับ เราก็จะไปสร้างตัวแปรขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ มาที่ data แล้วก็ make a variable นะครับ จะสร้างชื่อตัวแปรที่ชื่อว่าเขานะครับ เขากดโอเคนะครับทีนี้นะครับเมื่อแต่ละตำแหน่งถูกเราก็จะเช็งเขานะครับวางปั๊บเราก็ให้เขาเพิ่มมีค่าเป็น 1 ทุกครั้งนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อถูกแล้วนะครับ เราก็จะหยุดสคริปต์นี้นะครับ มาที่ Control แล้วก็ลาก Stop on ออกมา จากนั้นเลือก Descript นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ ถือว่าวางถูกเรียบร้อยแล้วนะครับสคริปต์การลากก็หยุดการทำงานนั่นเองนะครับ แต่ถ้าไม่ถูกเมื่อไหร่ก็ให้ go to go to กลับที่เดิมตลอดนั่นเองนะฮะ นี่คือคำสั่งนะครับสำหรับตัว O ตัวเดียวนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองรันทดสอบดูก่อนนะครับ ถ้าตัวนี้ถูกตัวอื่นๆก็ไม่ยากเลยนะครับ อ่ะรันนะครับ จากนั้นกดธงเขียวนะครับ แล้วทำการลาก O ดูนะครับ ลองลากใส่ช่องที่1นะครับพอวางแล้วผิดมันก็จะเด้งกับตำแหน่งเดิมนะครับลองถูกบ้างนะครับตำแหน่งที่2มันก็อยู่แล้วก็เขาก็จะนับเป็น1นะครับ ถูกแล้ว 1 อย่างนี้นะครับอ่ะ stop เริ่มก็จะเริ่มมาก็มาเริ่มตำแหน่งเดิมนะครับ ทีนี้เมื่อ O ถูกแล้วต่อไปตัวอื่นก็ไม่ยากเลยนะครับ เราแค่ลากตรงนี้นะครับลากกล่องนี้ไปใส่ตัว e นะครับมาใส่ตัว e แล้วก็ปล่อย จากนั้นคลิกมาที่ตัว e นะครับ เราก็จะได้โค้ดเหมือนกันแล้วนะครับ ทีนี้เราต้องมาเช็คตัว e นะครับว่า x y ของ e คือตำแหน่งเท่าไหร่นะครับ x ของตัว e นะครับคือลบ79นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็จะเปลี่ยนค่านะครับ ลบ79 ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าลากผิดตำแหน่งมันต้องกลับมาที่ 79 นะฮะ และทีนี้เราก็มาเช็คตำแหน่งว่า e มันที่ถูกนะจะต้องอยู่ตำแหน่งไหนนะครับ H O R S E R คือตำแหน่งสุดท้ายนะครับ คือตำแหน่งที่ 5 เพราะฉะนั้นเราก็เปลี่ยนนะครับตำแหน่ง 2 เป็น 5 นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ให้หยุดอยู่ที่ตำแหน่ง 5 โอเคนะครับสำหรับ e เมื่อเราทำ e เสร็จต่อไปนะครับ ตัวต่อไปคือ s เราก็ลากตรงนี้เลยต่อเลยนะครับ ใส่ตัว s ปล่อยนะครับ จากนั้นคลิก s ขึ้นมานะครับ แล้วก็มาเช็คตำแหน่งเหมือนเดิมนะครับ ตำแหน่งของ s นะครับ x ก็คือลบ10นะครับตัวนี้เราก็ต้องมาเปลี่ยนค่าทุกครั้งด้วยนะครับ แต่ละตัว ตัวนี้ก็จะเป็นลบ10 ข้างล่างก็เหมือนกันครับ ก็คือลบ10นะครับ ถ้าผิดให้เด้งกลับ แล้วก็มาเช็คความถูกต้องว่า s จะต้องอยู่ตำแหน่งไหนนะครับ H O R S S ต้องอยู่ตำแหน่งที่ C แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้นะครับ เป็นตำแหน่งที่ C แล้วก็ go to ก็ C เช่นเดียวกันนะครับ จากนั้นก็ไปเช็คตัว H นะครับลากไปใส่ H คลิกไปที่ H แล้วมาเช็คค่า x นะครับ x คือ 60สังเกตว่า x คือ 60 ไม่มีติดลบนะครับก็พิมพ์ 60 ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ 60 สังเกตว่า y ผมจะไม่แตะนะครับ เพราะว่า y ก็คือตำแหน่งมันจะตรงกันหมดทุกตัวนะครับเราจะขยับเฉพาะ x เท่านั้นนะครับ ทีนี้ h ก็คือตำแหน่งแรกเลยนะครับ horse นะครับ ตัวแรกนะครับ เพราะฉะนั้น touching ตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยนเป็น 1 แล้วก็ go to นะครับ ถูกแล้วก็ให้อยู่ตำแหน่งที่ 1 นั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ลากไปใส่ตัวสุดท้ายคือตัว r นะครับ คลิกที่ตัว r นะครับ มาเปลี่ยนตำแหน่งก่อนเลยนะครับ คือ 128 นะครับ x ตอนนี้เราก็เปลี่ยนเป็น 128 ข้างล่างเหมือนกันนะครับ 128 จากนั้นเราก็มาเช็คนะครับ H O R โอเค R อยู่ตำแหน่งที่ 3 นะครับเราก็มาเปลี่ยนเลขตัวนี้นะครับ เป็นเลข 3 แล้วก็ให้หยุดอยู่ที่กล่องที่ 3 อย่างเงี้ยนะครับ โอเค ทุกกล่องเวลาถูกนะครับ เขาก็จะเป็น 1 1 1 ไปเรื่อยๆนะครับทีนี้เมื่อเราได้ครบแล้วนะครับ เราก็จะทำการนะครับไปเช็คค่าเขานะครับว่าครบ 5 หรือยังนะครับ ถ้าครบ 5 เราก็จะแสดงว่าชนะออกมาทำยังไงนะครับ เราก็จะมาที่ตัวม้านะครับ คลิกมาที่เจ้าม้าตัวนี้นะครับ แล้วก็มาที่ Event นะฮะ แล้วก็ลากบล็อกธงเขียวออกมานะครับ จากนั้นจะทำการเซตตัวแปรขึ้นมาก่อนนะครับ มาที่ Data แล้วก็เซตเขานะครับ เมื่อเริ่มต้นเราจะให้ค่าเขาเป็น0ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับ look แล้วก็ switch costume นะครับ เราจะให้แสดงม้านะครับ เป็นภาพ A ก่อนนะครับ ม้านี่มี 2 ภาพนะครับ ถ้าเราคลิกที่ costume เราจะเห็นว่ามี horse A กับ horse B นะครับ เราจะให้แสดงภาพ A ก่อน มาที่ A ก่อน จากนั้นเราก็มาที่ control แล้วก็ลาก forever ออกมา และจะมาเช็คค่าเขาเราก็มาที่นะครับ if นะครับ เราลาก if ออกมานะครับ ใส่ใน forever นะครับ จากนั้นมาที่ operator ลากบล็อกเท่ากับใส่เข้าไปในช่องนี้ แล้วก็ไปที่ data ลากตัวแปรเขาออกมานะครับ เราจะเช็คว่าเขามีค่าเท่ากับ 5 หรือเปล่านะครับ ตรงนี้ก็พิมพ์เลข 5 ลงไปนะครับ ถ้าเขาเท่ากับ 5 นะครับ เราก็จะให้นะครับมันเล่นเสียงม้าร้องออกมานะครับทำยังไงนะครับเราก็มาที่ Sound ก่อนนะครับ มาที่ Sound แล้วก็มาคลิกที่ปุ่มนี้ครับ Choose Sound from Library นะครับ แล้วก็ไปเลือกเสียงม้านะครับลองคลิกฟังดูก่อนก็ได้นะครับจากนั้นคลิกเลือกกดปุ่มโอเคนะครับ เราก็ได้เสียงม้าเข้ามาแล้ว แล้วก็กลับมาที่สคริปต์นะครับ มาที่บล็อก Sound นะครับ แล้วก็ลาก play sound ออกมานะครับ play sound horse นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ ให้มันเล่นเสียงม้า จากนั้นเราก็จะทำการ broadcast ขึ้นมานะครับ ว่า correct เรียบร้อยแล้วนะครับ คือครบทุกตัวแล้ว complete แล้วนะครับเราก็มาที่ event นะครับ แล้วก็ลากบล็อก broadcast ออกมา คลิก new message นะครับ ตั้งชื่อนะครับในที่นี้จะตั้งชื่อคำว่า correct ขึ้นมานะครับ ถูกต้องนะครับ กดโอเค แล้วก็นะครับเอา broadcast นี้นะครับ ไปต่อจาก sound นะครับ ให้ broadcast ออกมา เมื่อ broadcast เสร็จเราก็จะหยุดสคริปต์นี้นะครับ มาที่ control แล้วก็ stop this script นะครับเฉพาะสคริปต์นี้เราก็ stop นะครับ เอาไปวางต่อจาก broadcast นะครับ ทีนี้เมื่อนะครับมีการ broadcast ออกมา เราก็มาที่ event นะครับ แล้วก็ลากบล็อก when I receive correct นะครับ เมื่อฉันได้รับนะครับ message ว่า correct แล้ว เราก็จะให้ม้าเนี่ยมันเล่น animation นะครับ ก็คือมันเหมือนลักษณะมันวิ่งมันกระโดดอะไรพวกนี้นะครับ ไปที่ control นะครับ แล้วก็ลาก forever ออกมา จากนั้นนะครับ มาที่ look นะครับ เสร็จแล้วนะครับมาที่ next costume นะครับไปที่ภาพม้าตัวถัดไป จากนั้นไปที่ control แล้วก็ลาก wait มานะครับ ให้สลับแต่ละภาพนั้นรอสัก 0.4 วินาทีก็แล้วกันนะครับ 0.4 วินาทีก็คือให้มันเล่นแอนิเมชันตลอดเวลานะครับ นั่นเองนะครับ โค้ดเราก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมารันทดสอบกันดูนะครับ คลิกนะครับมาที่ Full Screen นะครับ จากนั้น run นะครับธงนะฮะ แล้วทำการลากนะครับลองลากดูนะครับ อันนี้ลากผิดนะครับ ผิด มันเด้งกลับหมดนะครับ ถ้าผิดเด้งกลับอย่างเดียว แต่ถ้าถูกหยุดเลยนะครับ หยุดเลย ลองลากถูกดู เขาเป็น 2 แล้วนะครับ 3 แล้วนะครับ อ๋อนะครับ ลองผิดดู ลองลากถูกดู และตัวสุดท้าย พอเสร็จแล้วก็จะมีเสียงร้อง แล้วก็หมาก็จะเล่นแอนิเมชันนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าเรานะครับเอาไปรันงานจริงๆนะครับเขาตัวนี้เราไม่ต้องการโชว์นะครับ เราก็มาที่ Data นะครับ แล้วก็เอาเครื่องหมายถูกออกนะครับ เสร็จแล้วนะครับเวลารันงานทีนี้นะครับ มันก็จะไม่โชว์เขาตรงนี้นะครับลองรันอีกครั้งหนึ่งนะครับ R S E ถูกต้องนี่ครับ นี่คือตัวอย่างนะครับการประยุกต์เกมนะครับ ลากและวางนะครับ ด้วย Scratch นะครับ เราก็ลองนะครับไปประยุกต์ใช้นะครับได้ทุกวิชานะครับ ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษ หรือนะครับทำเกมแนวลักษณะอื่นๆในแบบเดียวกันนี้ได้แล้วนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ